สวัสดีครับทุกคน หนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่และยาวนานที่สุดของโลกวันพีซกำลังจะถูกเปิดเผย ในที่สุด อาจารย์โอดะก็ได้ทิ้งเบาะแสชิ้นสำคัญเกี่ยวกับตัวตนแม่ของลูฟี่ไว้แล้ว และหากชอบคลิปนี้หรืออยากสนับสนุนเพิ่มเติม กด Super Thanks ให้เราได้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนครับ เป็นเวลานานหลายทศวรรษแล้วที่แฟนๆวันพีซทั่วโลกต่างเฝ้ารอคอยอย่างใจจดใจจ่อถึงการเปิดเผยตัวตนของหนึ่งในบุคคลที่ลึกลับที่สุดในเรื่อง นั่นก็คือแม่ของมังกี้ ดี ลูฟี่ตัวเอกของเรานั่นเอง ในทุกๆปีที่ผ่านไป ความหวังที่จะได้เห็นหรือรับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเธอค่อยๆก่อตัวขึ้น แต่ก็มักจะจบลงด้วยคำถามที่เพิ่มมากขึ้น แทนที่จะเป็นคำตอบที่ชัดเจนอย่างไรก็ตาม ปีนี้บรรยากาศกลับแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง ดูเหมือนว่าการรอคอยอันแสนยาวนานกำลังจะสิ้นสุดลง เมื่อมีเบาะแสชิ้นสำคัญปรากฏขึ้นมาในเนื้อเรื่องล่าสุด ซึ่งอาจนำทางเราไปสู่การไขปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดชิ้นหนึ่งของซีรีส์ในที่สุด แม้ว่าโครงเรื่องหลักของ One Piece จะไม่ได้มุ่งเน้นไปที่การขุดคุ้ยประวัติครอบครัวของลูฟี่มากนัก แต่ดูเหมือนว่าจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญ
กำลังจะถูกวางลงในตำแหน่งที่ถูกต้อง
อาจารย์โอดะผู้สร้างสรรค์ผลงานระดับตำนานนี้ ได้เปิดเผยตัวละครที่อาจเป็นผู้ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับตำแหน่งแม่ของลูฟี่อย่างแยบยลบุคคลปริศนาคนนี้ได้ปรากฏตัวขึ้น และกำลังจะมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในฉากย้อนอดีตของโลกิณเกาะเอลบัฟหลังจากที่ปล่อยให้แฟนๆ ต้องคาดเดาและถกเถียงกันมานานหลายสิบปี ในที่สุด อาจารย์โอดะก็ได้มอบชิ้นส่วนของข้อมูลที่จับต้องได้ ซึ่งอาจเป็นคำตอบที่ทุกคนตามหามาโดยตลอด หากย้อนกลับไปเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว อาจารย์โอดะเคยถูกตั้งคำถามโดยตรงเกี่ยวกับแม่ของลูฟี่ คำถามนั้นเจาะจงไปว่า เธอเป็นคนแบบไหน สวยหรือไม่ เกิดอะไรขึ้นกับเธอ และเธอเสียชีวิตไป
ตั้งแต่ลูฟี่ยังเป็นทารกใช่หรือไม่
ซึ่งในตอนนั้นอาจารย์โอดะได้ให้คำตอบที่จุดประกายความหวังให้กับแฟนๆว่า ผมคิดว่าเธอยังมีชีวิตอยู่นะครับ
ผมยังคงคิดอย่างหนักเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่
คำตอบนี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า ตัวตนของแม่ลูฟี่ไม่ใช่สิ่งที่ถูกลืมเลือนไป แต่เป็นสิ่งที่อยู่ในความคิดและแผนการของอาจารย์มาโดยตลอด เพียงแต่รอเวลาที่เหมาะสมในการเปิดเผยเท่านั้น จากคำตอบในอดีตของอาจารย์โอดะทำให้เราวิเคราะห์ได้ว่า ณ เวลานั้นเขายังไม่ได้ตัดสินใจในรายละเอียดที่ชัดเจนเกี่ยวกับตัวละครนี้ และกำลังอยู่ในขั้นตอนของการสร้างสรรค์เรื่องราวของเธอให้สมบูรณ์แบบที่สุด การที่เขากล่าวว่ายังคิดอย่างหนัก บ่งบอกถึงความสำคัญของตัวละครนี้ที่จะมีต่อเนื้อเรื่องในอนาคต ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องราวของเธอจะต้องเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งกับมังกี้ ดี ดราก้อนและกองทัพปฏิวัติอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และเมื่อถึงเวลาที่เรื่องราวในส่วนนั้นถูกเปิดเผยอย่างเต็มรูปแบบ ตัวตนของแม่ลูฟี่ก็จะปรากฏออกมาเป็นส่วนหนึ่งของภาพใหญ่นั้นอย่างแน่นอน ความสำคัญของตัวตนแม่ลูฟี่นั้นยิ่งทวีคูณขึ้นเมื่อเราพิจารณาถึงครอบครัวฝ่ายพ่อของเขาที่ถูกเปิดเผยออกมาจนเกือบหมดแล้ว ไล่ตั้งแต่ปู่ของเขามังกี้ดีกาฟวีรบุรุษแห่งกองทัพเรือผู้เป็นตำนาน ไปจนถึงพ่อของเขามังกี้ ดี ดราก้อนผู้นำกองทัพปฏิวัติ และอาชญากรที่โลกต้องการตัวมากที่สุด การมีอยู่ของสองบุคคลที่ทรงอิทธิพลอย่างสุดขั้วนี้
ทำให้ช่องว่างในตำแหน่งของแม่
ดูโดดเด่นและน่าสงสัยมากยิ่งขึ้น เธอเป็นใคร มาจากไหน และมีบทบาทอย่างไรในชีวิตของสองพ่อลูกตระกูลดี ที่สั่นสะเทือนโลกนี้ นี่คือคำถามที่รอวันเฉลย ยิ่งไปกว่านั้น
เมื่อเปรียบเทียบกับสมาชิกคนอื่นๆ ในกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง
จะเห็นได้ว่าปูมหลังและครอบครัวของเขาหลายคน
ได้รับการเปิดเผยอย่างละเอียดแล้ว
ตัวอย่างที่ชัดเจนคือซันจิที่เราได้รับรู้เรื่องราวโศกนาฏกรรมของตระกูลวินสโมก
และแม่ของเขา โซระ หรือแม้แต่โซโล
ที่มีการเปิดเผยชื่อของแม่เขาชื่อว่าเทราออกมาแล้ว การที่เรื่องราวของครอบครัวเพื่อนร่วมทางของลูฟี่ถูกนำเสนอออกมา ยิ่งทำให้ความลับเกี่ยวกับสายเลือดฝ่ายแม่ของตัวเอก กลายเป็นจุดที่แฟนๆให้ความสนใจและอยากรู้มากเป็นพิเศษ มันคือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายของครอบครัวดีที่ยังขาดหายไป ลองย้อนกลับไปในช่วง Water 7 ตอนที่กราฟปรากฏตัวและเปิดเผยว่าดราก้อนคือพ่อของลูฟี่ ปฏิกิริยาของลูฟี่ในตอนนั้นคือ ฉันมีพ่อด้วยเหรอ ไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย ประโยคนี้แสดงให้เห็นว่าลูฟี่เติบโตมาโดยปราศจากข้อมูลใดๆ เกี่ยวกับพ่อแม่ของตนเอง ซึ่งสิ่งนี้ได้สร้างกำแพงแห่งความลับที่แน่นหนาทำให้การสืบหาตัวตนของแม่เขายิ่งยากขึ้นไปอีก แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นการปูทางว่าการเปิดเผยตัวตนของเธอในอนาคต จะต้องเป็นเหตุการณ์ที่น่าตกตะลึง และส่งผลกระทบต่อเรื่องราวอย่างมหาศาลอย่างแน่นอน แล้วในที่สุดเบาะแสที่ชัดเจนที่สุดก็ปรากฏขึ้นในมังงะตอนล่าสุด แม้ว่าอาจารย์โอดะจะยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการ แต่ผู้อ่านหลายคนเชื่อว่าพวกเขาได้พบคำตอบแล้ว จากฉากย้อนอดีตของโลกิเมื่อประมาณ 44 ปีก่อน ตัวละครนามว่า
โทริโทมะ
จักรพรรดินีแห่งอเมซอนลิลลี่รุ่นก่อนหน้าโบอาแฮนค็อกได้ปรากฏตัวขึ้นเป็นครั้งแรก เธอถูกพบเห็นในวัยเด็ก
ขณะอยู่กับกลุ่มโจรสลัดคุจารุ่นบุกเบิก
เคียงข้างกับกลอริโอซาและแช็กกี้ในวัยสาว ซึ่งการปรากฏตัวของเธอนี้ได้จุดชนวนทฤษฎีครั้งใหญ่อีกครั้ง ประเด็นที่ทำให้ทฤษฎีนี้มีน้ำหนักมากที่สุด คือความคล้ายคลึงกันทางรูปลักษณ์ ระหว่างโทริโทมะในวัยเด็กกับลูฟี่ ซึ่งมันน่าตกใจจนไม่สามารถมองข้ามได้ แฟนๆจำนวนมากได้สังเกตเห็นรายละเอียดนี้ในหลายๆ ช่องของมังงะ ไม่ว่าจะเป็นโครงหน้า ดวงตาที่กลมโต รอยยิ้มที่สดใส และเค้าหน้าที่ดูซุกซน เรียกได้ว่าถอดแบบกันมาเลยทีเดียว ความคล้ายคลึงที่ชัดเจนขนาดนี้ ไม่น่าจะเป็นเพียงความบังเอิญในการออกแบบตัวละครของอาจารย์โอดะ แต่น่าจะเป็นการจงใจทิ้งคำใบ้ชิ้นใหญ่ เพื่อให้แฟนๆ ได้ขบคิด และปะติดปะต่อเรื่องราวกัน นอกเหนือจากรูปลักษณ์ภายนอกแล้ว ปัจจัยด้านช่วงเวลาก็ยังสอดคล้องกันอย่างน่าทึ่ง ในฉากย้อนอดีตเมื่อ 44 ปีก่อน ซึ่งแม้อายุจะยังดูน้อย แต่นี่อาจไม่ใช่ช่วงเวลาที่ความรักเบ่งบาน แต่เป็นจุดเริ่มต้นหรือการพบกันครั้งแรกที่มีความหมายอย่างยิ่ง การพบกันครั้งนี้เปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์ที่ถูกหว่านไว้ ก่อนที่ความสัมพันธ์จะเติบโตและงอกงามขึ้นในอีกหลายปีต่อมา ดังนั้นไทม์ไลน์นี้จึงไม่ใช่จุดที่ขัดแย้ง แต่กลับเป็นการปูพื้นฐานที่ทำให้เรื่องราวของทั้งคู่มีที่มาที่ไป และทำให้ทฤษฎีนี้ดูน่าเชื่อถือยิ่งขึ้นไปอีกครับ อีกหนึ่งข้อสังเกตที่สำคัญคือบทบาทของจักรพรรดินีแห่งเผ่าคุจา ในเนื้อเรื่องที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าจักรพรรดินีทุกคนล้วนมีบทบาทที่สำคัญอย่างยิ่งต่อโครงเรื่องหลัก
ไม่ว่าจะเป็นโบอาแฮนค็อก
ที่หลงรักลูฟี่และคอยให้ความช่วยเหลืออยู่เสมอ หรือแม้แต่กลอริโอซาและแช็กกี้ก็ยังมีบทบาทสำคัญในยุคของตน แต่กลับมีเพียงโทริโทมะเท่านั้น ที่ยังคงเป็นจักรพรรดินีคุจาเพียงคนเดียว ที่ยังไม่มีการเปิดเผยบทบาทสำคัญของเธอในปัจจุบัน การเก็บเธอไว้เป็นความลับ อาจหมายถึงการรอเปิดตัวในฐานะบุคคลที่สำคัญที่สุดคนหนึ่งของเรื่องก็เป็นได้ อย่างไรก็ตาม ทฤษฎีนี้ก็มาพร้อมกับเรื่องราวที่น่าเศร้า เพราะมีข้อมูลเปิดเผยออกมาว่าโทริโทมะได้เสียชีวิตไปแล้ว สาเหตุการตายของเธอคือโรครัก อันเป็นโรคประจำตัวของจักรพรรดินีคุจา ที่จะเกิดขึ้นเมื่อพวกเธอตกหลุมรักอย่างสุดซึ้ง แต่ต้องพลัดพรากจากคนรักไป การเสียชีวิตของเธอดูเหมือนจะขัดแย้งกับคำพูดในอดีตของอาจารย์โอดะที่ว่า เธอยังมีชีวิตอยู่ แต่นั่นอาจเป็นการเปลี่ยนแปลงพล็อตในภายหลัง หรืออาจารย์โอดะอาจจงใจพูดเพื่อให้เราสับสนก็เป็นได้ ซึ่งโศกนาฏกรรมนี้ก็ได้เปิดประเด็นให้วิเคราะห์ต่อไป หากโทริโทมะคือแม่ของลูฟี่จริง สาเหตุการตายด้วยโรครักของเธอ ก็สามารถอธิบายได้สองทิศทางที่เป็นไปได้สูง ประการแรกอาจเป็นเพราะความรักที่มีต่อดราก้อน แต่ด้วยภารกิจที่ยิ่งใหญ่ของเขาในฐานะผู้นำกองทัพปฏิวัติทำให้ดราก้อนต้องจากเธอไปเพื่อเปลี่ยนแปลงโลก การพลัดพรากครั้งนั้นอาจสร้างบาดแผลลึกในใจของโทริโทมะ จนทำให้เธอป่วยและเสียชีวิตในที่สุด ซึ่งมันจะเป็นเรื่องราวความรักที่แสนโรแมนติก แต่ก็จบลงด้วยโศกนาฏกรรมที่น่าสะเทือนใจอย่างยิ่ง ประการที่ 2 ซึ่งเป็นทฤษฎีที่เจ็บปวดยิ่งกว่า คือการตายของเธออาจเกี่ยวข้องโดยตรงกับการปกป้องลูกชายของเธอเอง นั่นก็คือลูฟี่ มีความเป็นไปได้ว่าหลังจากการให้กำเนิดลูฟี่ เพื่อความปลอดภัยของเด็กน้อย จากเงื้อมือของรัฐบาลโลก หรือศัตรูของดราก้อน ลูฟี่จึงถูกนำไปซ่อนตัวและเลี้ยงดูอย่างลับๆ ที่อาณาจักรโกอา การต้องอยู่ห่างไกลจากลูกอันเป็นที่รัก โดยที่ไม่สามารถพบหน้าได้ อาจเป็นสาเหตุที่แท้จริง ที่ทำให้หัวใจของเธอแตกสลาย และยอมจำนนต่อโรครักในที่สุด ถือเป็นการเสียสละที่ยิ่งใหญ่ของผู้เป็นแม่ ท้ายที่สุดแล้ว แม้ว่าทุกอย่างจะยังเป็นเพียงทฤษฎีที่เกิดจากการปะติดปะต่อเบาะแสต่างๆ ที่อาจารย์โอดะทิ้งไว้ แต่หลักฐานเรื่องความคล้ายคลึงไทม์ไลน์ที่ลงตัว และบทบาทที่ยังว่างเว้นอยู่ของโทริโทมะ ก็ทำให้เธอเป็นตัวเลือกที่น่าเชื่อถือ และสมเหตุสมผลที่สุดในตอนนี้ ไม่ว่าความจริงจะเป็นเช่นไร การปรากฏตัวของโทริโทมะในเนื้อเรื่อง ก็ได้สั่นสะเทือนวงการแฟนคลับวันพีซและทำให้ปริศนาเกี่ยวกับแม่ของลูฟี่ เข้าใกล้คำตอบมากที่สุดเท่าที่เคยมีมา ซึ่งเราคงต้องติดตามการผจญภัยในเกาะเอลบัฟต่อไปอย่างใกล้ชิด แล้วทุกคนล่ะครับ คิดว่ายังไงกันบ้าง โทริโทมะคือแม่ของลูฟี่จริงหรือไม่ หรือนี่เป็นเพียงอีกหนึ่งการหลอกครั้งใหญ่ของอาจารย์โอดะ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการผจญภัย และเรื่องราวสุด Exclusive จากโลก One Piece ครับ และถ้าอยากสนับสนุนเพิ่มเติม สามารถกด Super Thanks ให้เราได้นะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนครับ